โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะ วันนี้ผม GE CAST ครับก็วันนี้อยู่ในเกม Megaman X4 ผมนะ ก็อยู่ใน EP ที่ 4 แล้วนะฮะ <laughs> คือมันไวมากนะ ผมลงต่อวันนะช่วงนี้นะฮะพอดีว่าไม่ได้คุยกับเพื่อนนะ อีกอย่างก็ ไม่ได้มีเพื่อนเลยนะ <laughs> คือไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้นนะ แต่คือไม่ได้คุยกับเพื่อนนานสมควรเลยนะ ก็ ยุ่งกับงานนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำงานอีกนะ ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลานะฮะ แล้วก็บวกว่าลงคลิปแม่งลงคลิปต่อเนื่องนะ ต่อวันนะ ถ้าวันไหนอารมณ์ดีอาจจะลง2คลิปนะฮะ <laughs> โอเค เราคุยมานานแล้วนะ ด่านต่อไปที่เราจะเล่นนะผมนะ ก็ หมีขั้วโลกผมนะ Snow Base ผมนะ <laughs> มาถึงแล้ว แล้วก็ ด้านหลังครับผมนะ ด่านนี้ก็จะเป็น บอสที่เราเคยสู้ตอนภาค3นะฮะ บอสไม่ฉลาดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ย นะเราก็จะได้ท่าหลายท่าแล้วนะ อันนี้เราจะได้ท่าจาก แมกมาดาคูนผมนะ ข้างบนนี้ผมมันจะมี light armor นะ ต้องใช้ไฟผมนะเพื่อการ เหลาผมนะ นี่ ปุ๊บ นะฮะ แล้วก็เราเอาจริงมันก็ไปทางข้างบนนะ แต่ว่า เราไปขาข้างบนดีกว่านะ เอาจริง X เนี่ยไม่ต้องเก็บพวก light armor ให้ครบก็ได้นะ ถ้ามีชุดเกราะครบก็แข็งแกร่งแล้วนะ แบบเป็นเทพทูแล้วนะ โอเค โอ้ นะ ที่จะตรงนี้จะถ้าจะขึ้นดีๆก็ ต้องมี ท่าไอเราต้องกำจัดเกาะเราต้องมีใช่ <laughs> ตะข่ายแมงมุมนะฮะ อย่างนี้นะแต่ถ้าเราไม่มีนะ มัน เราใช้ไฟได้นะ โดยที่ว่าต้อง อย่างเงี้ย ถ้าก็ได้นะ โอเค เอาโซบอดี้มาตีนะฮะ โอ้ย ผมเก่งมือนะ เพราะว่าเดี๋ยวไมค์มันไปโดน แล้วมันพูดไม่ค่อยชัดนะ ไม่หรอก ไม่ไมค์มันด้าน <laughs> ก็เลยแบบมือมันอาจจะ ไม่ อาจจะแปลกๆนะทุกรอบแล้วแหละ เดี๋ยวพอไปเล่นถึงภาคไอ้ Mega Man Zero ก็ เล่นนะ ข้างบนนี้ก็จะเป็น ไอ ที่ reset ตัวละครทุกรอบนะฮะ ต้องใช้ตะข่ายมุมนะฮะ อย่างนี้นะ อ้าวไม่ถึงเว้ย เอ้า กระโดดไม่ติดนะฮะ น่าจะบั๊ก กดหลายปุ่มเยอะนะ ก็อาจจะเป็นทุกเครื่องเลยหรือเปล่านะ ผมเป็นตลอดนะกดบ่อยนะ ยิ่งกดนานนี่ก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวอ๋อพลัง ไอเราก็นึกว่าแบบมีของหรือเปล่า ตรงนี้นะผมนะค่อยๆลงนะผมนะเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวเจอแบบ หลุมดำนะผมนะ ทางไหนวะ ซ้ายหรือขวาอ๋อขวา นี่นะ เดี๋ยว เราต้องใช้ไฟนะ ไฟเราใช้ได้อีก2รอบไหมใช้แค่รอบเดียวพองีบโอ้โหนิดเดียวเอง ไม่เหมือน บาสเตอร์ก็ได้ โอ้ เออ โอ้โห โอ้โห โอเคพัง แต่เราก็นั่งงงหรือว่าแม่งเอ้ย ปกติเราจะใช้ one shot เลยนะแบบถ้าทำได้แบบรวดเดียวนะ one shot one kill เลยนะ โอเคผมนะเราถึง area 2นะ area 2นี่ ใครที่แบบว่าแบบไม่ได้เก็บพวกไอ้ blaster ใหญ่อย่างนี้นะบอกเลยว่าอาจจะลำบากนะเพราะมันเป็นทำลายล้างไงล่ะนี่แดงชิบหายแบบ แล้วก็ในน้ำแข็งก็จะมีระเบิดแล้วก็จะมี monster นะก็ ระวังด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่อไปเจออะไรที่มันน่าแย่นี่ครับ โอเคค่อยๆยิงนะ blaster เรานั่นไง มันยิงโดนข้างล่างด้วยอ่ะเวอร์ไปไหมเวอร์ไปไหม ฮะ ด่านนี้ก็มีของเหมือนเช่นกันนะผมนะ เยอะเหมือนกันนะของนะเป็นถัง W ผมนะ ข้างล่างก็ไม่ต้องไปก็ได้นะมันเป็นพวกของแบบ พลังชีวิตนะ เอาจริงตรงนี้ไม่รีบเลยแล้วกันนะ <laughs> ผมไม่ได้รีบ แต่ว่า เกมมัน <laughs> ต่อไปบอสเราเหลือกี่ตัว3หรือ2วะเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวต้องไปเช็ค รอไป นะ เอ้ย ไม่แข็งพอดีเลย นะ เมื่อกี้มันคือตัว นกนะผมนะ เป็นคล้ายนกโห่นะผมนะ ซึ่งมันน่าเกลียดนะ โอเค ซึ่งไอตัวนี้ก็แพ้ไฟผมนะ แต่ว่า ผมก็ใช้บัตเตอร์เหมือนเดิมนะ มันเป็นทำลายล้างแล้วนะ ผมชอบสีตอนเช้านะมันสวยอะภาค 4อะ แต่พอภาค 5ภาค 6นี่ มันเขาขี้เกียจอะหรือไม่ก็แบบตั้งใจอะ หรือไม่ก็มันเป็นแอนิเมชันบังตัวละคร เนี่ยแอนิเมชัน กระโดดมา ปิดฉาก เอ้า ไม่ตายเว้ย ปิดฉาก <laughs> เมื่อกี้นึกว่าปิดฉากได้นะ ลืมไปว่าบอสมันไม่สามารถโดนแบบโดน damage hit ได้หลายฮิตนะ นอกจาก ซีโร่ <laughs> นึกถึงซีโร่ตัวเดียวที่แบบว่ามันแบบโชเชโชเชแบบรัวๆได้นะ คุณได้ ฟลอร์ทูเวอร์ผมนะ เหมือน เอาง่ายมันเป็นชิลรอบตัวนะผมนะ เป็นน้ำแข็งรอบตัวนะ ผมดูก่อนว่าตอนนี้บอสเหลือกี่ตัว ผมไม่รู้ว่าแม่งเมกาแมน4มันจะ EP น้อยกว่าภาค 3 หรือเปล่า หรือว่าผมไม่จะรีบจบเลย <laughs> โอ้ เหลือแค่2ตัวเหรอ เอางั้นเอาให้จบเลยไหม งั้นเอาบอสตรงนี้ให้จบเลยกันนะ เดี๋ยว part ต่อไปเอาไปเอาของนี่ก็เดี๋ยวนะ ของบางอันเราก็ต้องไม่เอา ไป ตรงนี้เราจะ มันตัวนี้มันชื่อว่าแจ็คสปินเลผมนะ ชื่อตรงตัวครับ ไอปลากระเบน ลืมชื่อ สปินเลมันปลากระเบน เจ็คมันในนั่นมันพวกขึ้นนะ มาถึงโหเอ็กขี่รถมอเตอร์ไซค์นะ บอกว่าด่านนี้ทุกคนต้องตายเร็วนะ ไม่ใช่ตายไม่ใช่ภาค 5นี่หว่า แต่ว่าภาคนี้ขี่ยาวผมนะ ก็ยาวถึงหน้าบอสเลยนะฮะ บอกเลยว่าของด่านนี้ ต้องเก็บให้ได้ผมนะ ยากชิบหายผมนะ ต้องตายก่อนตลอดนะฮะ กระโดดนะ ค่อยๆนะใจเย็นนะผมนะ นั่นอย่างว่าแล้ว <laughs> บางทีนะ มันกระโดดไม่ติดนะ แล้วก็เคล็ดลับนะว่ามอไซค์เนี่ยที่เราขี่นะสามารถ air dash แล้วก็สามารถยกขึ้นได้นะหรือไม่ก็ air dash ลงนะ มันสามารถ ให้ตัวลอยขึ้นสูงได้นะ อันนี้คือผมแค่ไม่รีบ <laughs> ตายนอกตายหนาผมนะ บอกเลยว่าหลายเคสนะจริงๆ โบที่เขาว่าผมรีบนะ <laughs> ผมรีบ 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 <laughs> โอเคกระโดดนะ ผมไม่สนใจเรื่องโดนในเมหรอกนะตอนเนี้ย ต้องทำใจนะ มันยากกับด่านนี้ผมว่าด่านนี้มันยากเรื่องการโดนเมนะ ยากชิบหายเฮ้ยครับ ผมขอเงียบๆ <laughs> ผมขอเงียบๆแล้วกันนะตรงนี้เราต้องตั้งใจนะ กระตุกกระตุกเฮ้ยอย่า เฟสแรกผ่านเว้ย เฮ้ย เฟสแรกผ่านเว้ย โอ้เฟสสองผมนะ เอเรียสองผมนะบอกแล้วตอนนี้เราอยู่ข้างนอกผมนะ ตั้งสมาธิยากนะแล้วตรงเอเรียสองผมนั้นก็จะมีเจสปิเลมาบินข้างๆนะแล้วก็ระวังด้วยครับข้างหน้าตอนที่เราเหาะหรือไปชนมันเนี่ย มันก็จะมีกำแพงนะแล้วก็ชนเราบิดอัดตายนะตามฉากนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีถัง E นะผมนะซึ่งบอกเลยว่าถ้าเก็บไม่ได้ก็ อาจจะต้องขับมาใหม่นะ <laughs> ไม่ไหวนะ ตรงนี้นะผมนะระวังนะ ให้มันดีใจไปอย่างนี้นะ ถ้าถามว่ามันมีอะไรให้ช่วยไหม เอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วเชียว <laughs> เอาใหม่ผมนะ <laughs> นี่นะ กดดูถัง E ไปหนึ่งนะโอเคเรามีถัง E แล้วผมนะ เราเก็บได้นะเมื่อกี้ผมมองฉากไม่ทันนะ ต้องเร็วนะด่านนี้ งั้นก็ขอตั้งสมาธิมันจบไวๆแล้วกันนะเอา กำ จะปล่อยแล้วก็ปล่อยมา <laughs> แต่ตอนเนี้ยคือต้องนั่งขับรถนะฮะเก่งนะเก่งมือเก่งขานะผมไม่รู้ว่าเอ็กขับเร็วประมาณไหนอะ เอ็กขับเร็วมากนะเอ็ก <laughs> มันจะโดน ไม่น่าจะโดนตำรวจจับอะ <laughs> ตั้งใจนะตั้งใจ ยิงจากกิมมิ่ง เอ้ยโอ้น่ากูกระโดดทันแต่ว่ามึงแอร์แดไม่ทัน อ่ะทำไม เฮ้ยเหี้ย อย่า หยุดนะหยุดการพุ่งเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวบินนะ ไม่ต้องมาไปนะก็ไปแม่งบอสแค่มาป่วนนะเรายังโจมตีที่แท้จริงไม่ได้ฮะ โอ้โหติด ไม่เอ็ดไม่ทันโอ้โห กูตายไปกี่รอบวะเนี่ย <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นผมขับมอเตอร์ไซค์แบบผิดพลาดเยอะนะ ถ้าถามว่าทำไมไม่ฝึกก่อน ผมไม่มีเวลาฝึกครับ สดๆด้นๆตรงนี้แหละ <laughs> ผม การขับมอเตอร์ไซค์นะก็ต้องใช้เพ่งจิตนะใส่หมวกกันน็อกตลอดเวลาเหมือนเอ็กนะฮะเอ็กก็ใส่หมวกกันนะฮะหมวกกันน็อกนะ เป็นหมวกแบบว่านิรภัยแบบกันจริงๆนะผมนะการที่แบบมีความสามารถแบบ ใช้อาวุธบอสไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยนะ <laughs> จริงๆ นะแล้วก็รถนะสามารถยิงปืนแป๊กได้นะ โอ้โห โอ้ได้เว้ย <laughs> เราก็กระโดดตั้งนานเลย เอ้ยมีเลือด thank you ครับ ก็บอสตัวนี้ก็แพ้น้ำแข็งนะ สามารถกันได้ผมนะ แล้วก็มันก็แพ้ทางด้วยผม จะใช้อะไรดี นั่นดิ กู้ขั้วไปเนาะเพราะผมไม่รู้จะใช้ไงมัน อย่าไปทึ่งไอตัวนี้มันค่อนข้างจะแปลกนะเพราะว่าอยู่แบบอยากจะพุ่งอยากจะพุ่งมาอย่างเงี้ย ไอเราก็เดาไม่ได้เอ้าไม่โดนเลย โอ้พังไป โอ้ย โอ้ยเนี่ยคือเป็นประเทศนี้น่าเกลียดสำหรับผมอะ ไอเราก็ มองไม่ออกนะ แช่แข็งไหม ไม่ต้องมาพุ่งไม่ต้องมาพุ่งไปที่เดิมไป ไปที่เดิม นะฮะพอเรามีนะผมแล้วถ้ากะจังหวะได้มันก็จะประมาณนี้นะมันจะดูขี้เกียจนะวิธีแบบ ขี้เกียจสู้ขี้เกียจสู้ ไม่ครับพอดีเป็นวิธีของคนขี้ขลาดนะฮะ ไม่หรอกมันเสียเวลา แม่งพุ่งไปพุ่งมาน่ารำคาญที่ไหน ไม่ต้องลงมา บัตเตอร์ยิงแม่ง อากาศนี่แหละ เหนื่อยใจนะ เป็นด่านที่เสียเวลาสุดนะ แต่ก็สนุกนะฮะด่านนี้ คุณได้โกลฮันเตอร์ผมนะกราวฮันเตอร์หรือโกฮันเตอร์วะ น่าจะกาวนะ <laughs> กาว มันเหมือนปืน ให้นึกถึงแบบว่าปืน sniper อะแต่ปืน sniper แปลกๆอะ <laughs> นะตอนนี้เราก็จะเหลือด่าน เมลิตี้เล เทรนนะผมนะ ด่านขบวนรถไฟนะผมนะ สแลดดิสนะฮะ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะ เกือบจะโหดนะผมนะโหดมากนะถ้าเราไม่มีชุดเกราะผมนะ ชุดเกราะตรงกลางของเรายังไม่มีเลยนะเพราะเราต้องฆ่าตัวละครตัวนี้ก่อนนะ ซึ่งมันแพ้ แจ็คสเปเรผมนะ เนี่ยถ้ามันแบบแปลกๆนะสามารถถ้ามันลงก็ลงนะมันจะลงอย่างนี้นะ พอช้ามันก็จะแบบเหมือน เนี่ยมันเป็นปืนพุ่งนะ โอเคงั้นเราจะต้องทำการ นึกถึงท่าอะไรที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดนี่ก่อนนะ โซบอดี้ ก็โกงนะแต่ว่า แช่แข็งไหมก็ โหมันยิงทะลุได้อะโกงอะ ไม่ได้ละสลับ อ้าวอะไรวะ โอ้ มึงเอ้ย โอ้โหก เกือบล้มต้นเลย เกือบล้มต้นเลยเนี่ยโอ้ ไม่สู้นะ ชุดดูนี้ก็โอเคนะชมพูฟ้า ค่อยๆไอ้แรดเอ้ย นะ ด่านนี้เหมาะปืนนี้เลยนะเหมาะมากนะ เพราะมันเป็นแบบว่าแนวลงนะฮะ มันมายอมสิสอ้าวไม่ตกเอ้ยรอบนี้มันไม่ตกเลย โหไม่ฟุกว่ะ โอ้ เออปืนด่านนี้จะโกงเว้ยเออดีดี เจอด่านแก้สักทีนะแต่ด่านอื่น ฝีมือล้วนๆ แต่มันยิงไม่ค่อยรัวนะเพราะว่ามันยิงได้แค่ทีประมาณแค่2 กับ 3นะ ไม่เป็นไรเราแต่งตัวที่โชว์ที่สวยงามนะ บุ๊บ เอาหาร้านเฉยทำไมวะ มินิบอส โห โอ้โหรถข้อโอ้โห เกือบตายแล้วน่ะ รถข้อล่อเต็มแข้ง โอ้โห2 นัดตายผมนะ ถ้าเอาจริงถ้ามันนัดเดียวนี่มันโอ้โหพังแม่ง ทำลายจริงๆนะ น่าจะเอาไอ EP 2น่าจะเอามาใส่คลิปนี้ชื่อมันน่าใส่ EP นี้นะ ดูเกี่ยวกาดนะ โอเค ด่านนี้ก็จะมี Light Armor นะผมนะซึ่งเราต้องขี่หุ่นนะผมนะ มันบังคับขี่หุ่นนะถ้าใครแบบว่าไม่ยอมขี่หุ่นนะมันก็จะไม่ ให้นะ ก็ด่านนี้ก็ค่อนข้างจะน่าเกลียดสำหรับคนแบบนี้นะมันก็จะมีไอ้พวกที่มีใครหน้าซิกมาผมนะมันมาขี่นะ โอ้โห ดูการขี่มันดิ มืออาชีพ <laughs> นะแล้วก็ตอนนี้สามารถทำลาย เรือข้างหน้าเราได้นะ เราขี่ ภาค 4เราขี่หุ่นได้ประมาณ3 รอบนะ ก็จะมีด่าน ไอ สตอมคุโร แล้วก็ ไอด่านลาวาเกือบใกล้ถึงด่านบอสแล้วก็ด่านนี้ แต่ภาค 5ผมไม่ค่อยเห็นมันขี่เลยนะภาค 5เอ้ยมีหรือเปล่าวะแต่มีน้อย แต่ภาค 6นี่ก็เหมือนจะมีนะภาค 6มีแป๊บเดียวนะเพราะว่าเราแค่ขี่หุ่นไปดันเฉยๆนะ ตอนนี้หุ่นเราจะพังนะ มันขี่เร็วจังวะ อันนี้ไม่อุ้ย ดีแล้วลงทัน มันจะขับมาทำไมเฮ้ย ไม่ต้องตามมาโอ้โห ขี่แบบมืออาชีพเป็นเลย เก่งเวอร์ โหข้างหลังขบวนตาม มาขนาดนี้มาทำอะไรเหรอ โอ้โหกระโดดสูงก็โดดไม่ได้ปะโท ไอ ผมอยากให้มอนน่ะมันไม่สามารถยิงปืนข้ามสิ่งกีดขวางได้นะ ไม่น่าเกลียดอะ <laughs> ไอเราบางไอเราไม่ไอปืนถ้ามันเราไม่ได้ใส่เกราะแขนหรือไม่ก็เราไม่ได้เอาบัตเตอร์ รุนแรงเงี้ยมันก็จะไม่ยิงทะลุนะ <laughs> เหี้ย โอ้ มึงวิ่งมางี้เหรอ ครับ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  ครับครับครับ อ่ะลงไป ผมไม่ได้จะโชว์อะไรจริงนะแต่ว่า โอ้ อ้าวทำไมมันบั๊กสิ มันบั๊กทำไมมันใช้ได้ข้างเดียว เออ ฮะ โอ้ย กด X ได้กดสี่เหลี่ยมได้เฉยเลย โอ้ no way เลย เปลี่ยนชุดไม่ทันชิบหาย ว่าไง ครับ อ๋อที่เนี่ยมันแสดงเมื่อกี้น่าจะบัก เอาจริงมันเอาวัตเตอร์ยิงฉัด ได้นะแต่ว่า มันเสี่ยงผมนะ เอาจริงถ้าเราดู pattern ออกมันก็จะง่ายๆแต่ว่าปัญหาคือถ้ามันเป็นแชท ถ้าเป็นท่าแบบว่าโจมอย่างนี้นะคือข้อแตกนะ <laughs> แม่งรอกู <laughs> รอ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  เฮ้ย อย่าใช้ท่าใหญ่นะผมนะไม่ดี <laughs> ท่าใหญ่นี่คือ มันอลังการนะ แต่ แม่งแรงที่บวกกับคือเจ็บหนักนะ ไม่อยากเห็นนะซีเรียสนะเดี๋ยวตาย เดี๋ยวเกมบิ๊กนะผมนะ โอเค เราได้ Twin Slasher ผมนะ เรียบร้อยแล้วผมนะ เราเคลียร์บอสจนหมดแล้วผมนะ เราก็จะ save ก่อนเลยแล้วกันนะ ของเรายังขาดอยู่นะ ก็คือ life กับชุดเกราะ ไปเอาให้หมดเลยไหม มันก็ไม่ได้เหลือเยอะแล้วอ่ะ งั้นก็ไปเอาเลยแล้วกันนะ แต่ว่า ผมจะบอกด่านที่ยังไม่ได้เอาก็คือจะเป็นด่าน ด่านนี้กับด่านนี้ เดี๋ยว ก็คือผมก็จะเข้าด่านไปแต่ผมอาจจะต้อง skip ด่านนะ เพราะว่าคลิปมันอาจจะนานเกินไปตอนดูนะ โอเค ไปเอาของกันเลยนะ โอเคก็ตอนนี้เราได้ลงมาตรงนี้ผมนะ ข้างล่างนะ ใครจำได้นะ ก็ข้างหน้าผมนะ กิ่งไม้แบบนี้นะ สามารถทำลายได้โดยการที่ต้องใช้ไฟเผาผมนะ ประมาณนี้ฮะ ซึ่งมันก็อยู่ข้างหน้าเรานะ เดี๋ยวก็ต้องอย่าใกล้ถึงแล้วนะ อยู่ข้างล่างนี่ผมนะ ให้มัน มอนเกะกะว่ะ <laughs> โอเค มันอยู่ข้างล่างนี่ผมนะ คือถ้าใครกลัวนะผมนะ ก็สามารถขึ้นไปแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งได้นะ แต่ว่า เรารีบนะ เรามีเกาะขาเราไม่กลัวนะผมนะ อยู่นี่ผมนะ ต้องใช้ไฟเผานะ โอเค เลือดเราจะเท่ากับพลังงานนะ ต่อไปเราจะไปเอา ชุดเกราะกันนะฮะ ในด่านของแมกมาดากูนะผมนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราได้ขี่หุ่นนะผมนะ ก็มันอยู่ข้างหน้าเรานะผมนะ ซึ่งต้องใช้วิธีแบบ คือมันใช้ได้สองวิธีผมนะ ก็คือตาข่ายของแมงมุมนะ หรือไม่ก็หุ่นยนต์ขี่ไปนะ ถ้าเราไม่มีตาข่ายแมงมุมนะ โอเค กึ๊บกึ๊บ อย่างนี้นะ ตาข่ายก็ได้นะ แต่ผมไม่เคยลองตาข่าย แต่ว่าก็ตาข่ายนะ ซึ่งต่อมาเราต้องใช้ Twin Slasher ผมนะ เพื่อทำลายนะ ซึ่งมันทำลายแบบ นี้ไม่ได้นะ มันต้องใช้Twin Slasher ผมนะ โดยการชาร์จนะ ยิงอัดหน้าผมนะ แบบนี้ แต่ชุดผู้ความสวยงาม ไหนวะ นี่นะ original ผมนะ นะ นี่ก็จะเป็นชุดเกราะนะผมนะ โอเค ได้ครบแล้วผมนะ ชุดเกราะผมนะ ก็คือ EP นี้เราฆ่าบอส3ตัวแล้วก็ของนะฮะ หมดเลยนะ โอเค ซึ่งความสามารถของเกราะเนี่ยก็คือ Nova Strike ผมนะ นะแต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวนะผมนะแล้วก็ถ้าถามว่าจะใช้อีกครั้งหนึ่งได้ยังไงก็คือเราต้องไปโดน damage จาก monster ผมนะ หรือไม่ก็เราต้องไปฆ่ามอนนะ เมื่อกี้หลอดไม่เต็มนะ อ้าวฆ่ามอนตัวนี้ไม่ได้เหรอ มันต้องฆ่าตัวใหญ่ยังไงอะ เมื่อกี้ผมโดน damage นะเนี่ยฮะมันก็จะขึ้นนิดหนึ่งนะถ้าเราโดน damage ผมไม่รู้ว่าต้องตัวไหนมันจะทำให้แบบว่า energy เพิ่มขึ้นนะ ต้องฆ่ามอนแบบไหนอะ ไปกลับไปได้นะฮะ คือวิธีง่ายสุดก็คือโดน damage นะ โดน damage นะมันจะขึ้นตลอดนะ นะฮะ ใกล้เต็มแล้วผมนะ ก็พอทำลายล้างก็ พังได้ผมนะ โอเค งั้นก็ขอจบเพียงคลิปเท่านี้ผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะก็ อ๋อไม่เจอคลิปหน้าผมนะก็คือคลิปนี้เราอาจจะลากยาวนะอาจจะจบก่อน EP 7นะของเมืองภาค3นะ โอเค See you again นะครับผมนะ Goodbye ผมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ลาก่อนจ้า